เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ infinix hot 12i กัน ตัวนี้เช็คในโปรแกรมแล้วไม่รองรับนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ผมเช็คแล้วเป็น CPU MediaTek นะ ดังนั้นในการที่เราจะปลด CPU MediaTek เนี่ย โดยที่รุ่นที่โปรแกรมไม่รองรับปลดยังไงมาดูกันนะครับ เราจะใช้เทคนิคยังไง ขั้นแรกเราจะต้องมีโปรแกรม Unlock tool นะครับ หรือท่านไหนไม่มีก็ทักมานะครับ อันนี้ผมรีโมททำให้ลูกค้านะครับ ราคาช่างก็เครื่องละ 300 เองนะครับ ผมก็จะควบคุมคอมระยะไกล แล้วก็เข้าโปรแกรมปลดให้พร้อมวิดีโอคอลไปด้วยนะครับ ท่านไหนที่เป็นช่างมือใหม่นะ ยังไม่มีโปรแกรมทำไม่เป็นก็ดูเป็นแนวทาง หรืออยากเรียนรู้นะครับ ผมก็รีโมททำให้ก็คิดให้เครื่องละ 300 ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปนะ เราก็ได้ปลดล็อกไปด้วยใน 1 เครื่องนะครับ ในการทำเราก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าทำยังไง นะครับ โอเค พอเข้าโปรแกรมได้เดี๋ยวเราจะทำยังไงมาดูกันนะครับ รุ่นนี้โปรแกรมไม่รองรับนะ บอก ถ้าเราเช็คจากรุ่นนะครับ ไม่มีในโปรแกรมเลยนะครับ infinix hot 12i ตัวนี้เป็น CPU MediaTek นะครับ MediaTek โอเค โปรแกรมเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ที่เห็นเนี่ย ตัวนี้คือผมรีโมททำให้ลูกค้านะครับ ทำให้เพื่อนสมาชิก นะครับ พอเราเข้าโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วก็ไปที่โหมดของ MediaTek แบบนี้นะครับ จากนั้นเราไปเลือก Preloader ครับ ให้เราทำการเลือก Preloader เป็น DA ไฟล์นะ DA นะครับ นะ แบบนี้ จากนั้นกด select จากนั้นนะครับ ตัว DA ไฟล์เนี่ย ให้เราติ๊กเป็น MT 6761 นะครับ ถามว่าบางท่านว่าเอา 6761 มาจากไหน อันนี้ดูจากรายละเอียดของรุ่นของมือถือนะครับ โอเค เนี่ยครับ เลือกตามนี้ก่อน ทีนี้วิธีดูรุ่น CPU นะครับ แล้วก็ไปค้นหารุ่น Hot 12i ใน Google เลยนะครับ แล้วก็ไปดูรายละเอียดเห็นไหม มันจะบอกเลยว่าเป็นMediaTek MT 6761 เห็นไหมนะครับ ที่ผมลากเป็นสีน้ำเงินไว้ ตัวนี้แหละครับ ที่เราเอามาใช้ประโยชน์นะ หลังจากเรารู้รุ่นเสร็จเรียบร้อย เลือก DA ไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำการสั่ง Erase FRP ปั๊บเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มือถือรุ่นนี้ไม่ต้องกดอะไรนะ แค่ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง พอปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ มันจะทำการดึงพอร์ต MediaTek ขึ้นมาอัตโนมัตินะ แต่ว่าคอมเราก็ต้องลง driver ให้สมบูรณ์นะครับ จะต้องไม่ Error นะ ถ้า Error ก็ต้องได้แก้ปัญหาก่อน ดูนะครับ หลังจากเราปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ เห็นไหม ตัวโปรแกรมก็จะทำการดึง แล้วก็ read รายละเอียดออกมา แล้วก็ทำการปลดให้ Erase FRP โอเค เห็นไหมครับ นะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากผ่านแล้วเนี่ยเราก็ไปทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ ก็ถือว่าไม่ยากนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่มีรุ่นให้เลือกใช้แต่เราก็ปลดผ่านตามรุ่นของ CPU ได้ ทีนี้มาดูที่มือถือครับ มือถือก็จะทำการรีบูตขึ้นมา อันนี้ผมจับภาพตอนที่วิดีโอคอลนะ ถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ เราก็ทำการกดถัดไปเรื่อยๆ มือถือถ้าเชื่อม Wi-Fi อยู่ให้ปิด Wi-Fi นะครับ จากนั้นก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ skip ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นภาษาไทยก็กดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนมีให้ยอมรับก็ยอมรับไป นะ หรือถ้ามีตั้งค่าออฟไลน์ก็ตั้งค่าออฟไลน์นะครับ กดถัดไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเราสามารถเซตค่าเข้าใช้งานได้เลย นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จ infinix hot 12i นะตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อย